สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอแครอทนะคะ กับ Spiritual Awakening Podcast อี พี สอง จ้า ซึ่งก็เป็นการพูดเกี่ยวกับด้านการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ในคลิปที่สองนี่เองนะคะ คลิปแรกผู้อ่านได้ ลงคลิปไว้แล้วเมื่อสักประมาณ หลายหลายเดือนแล้วนะคะ ก็ใครสนใจด้านการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณหรือ Spiritual Awakening ก็หาดูที่คลิปที่หน้าช่องได้เลยนะ ถ้าหาไม่เจอก็ดูที่บุ๊กมาร์กหรือปักหมุดที่อยู่ข้างบนด้านบนของช่องนะคะ จะมีปักหมุดไว้ให้เป็นหัวข้ออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองค้นหาดูเกี่ยวกับพอดแคสต์นั่นเองนะพอดแคสต์การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สอง หรือตอนสองนั่นเองนะ เป็นนักอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ชื่อแครอทนะคะ แม่หมอแครอทนักอ่านไพ่ทาโร่แล้วก็เป็น spiritual healer นะ หรือว่านักบำบัดทางด้านจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่ง คลิปแรก อี พี แรกเนี่ยได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเราจะตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณเพื่ออะไร ทำไมเราต้องตื่นรู้แบบนี้ใช่ไหม อี พี สองเนี่ย คลิปนี้จะเป็นการพูดเกี่ยวกับเราจะใช้สิ่งใดช่วยในการตื่นรู้หรือเข้าถึงการตื่นรู้มากขึ้น หรือมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ช่วยแบบไหนที่จะทำให้เราเข้า เข้าถึงการ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือการ รู้จิตของตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่ง มันจะมีหลายอย่างนะ ก็อย่างเช่นการใช้คลื่นเสียงในการตื่นรู้เหมือนคลื่นเสียงการทำสมาธิแบบนี้ค่ะ มีการใช้คลื่นเสียงในการทำสมาธิ การทำสมาธิ การใช้โยคะ การออกกำลังกาย หินคริสตัลนะคะ การใช้เครื่องหอมต่างๆนะคะ แล้วก็การ เข้าถึงธรรมชาติด้วยการอยู่กับธรรมชาติเยอะๆแบบนี้นะ แล้วก็ การใช้เขาเรียกว่าการที่ร่างกายของเราเนี่ยกินอาหารเพื่อสุขภาพหรือว่ากินอาหารที่เหมาะกับร่างกายของเรานะคะ อาหารที่น้ำบริสุทธิ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยที่เหมาะกับร่างกายก็ เขาเรียกว่ามีส่วนช่วยในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยเช่นกันนะคะ โดยส่วนตัวของผู้อ่านก็ต้องแจ้งก่อนว่าจะไม่ได้สนับสนุน การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณโดยใช้เห็ดบางชนิดหรือเป็นการออกซัมโยคะอะไรพวกนี้ค่ะ คือมันอ่ามันจะเป็นทางสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยต้องบอกก่อนว่าไม่เคยลองนะ เพราะว่ามองไม่เห็นประโยชน์ถึงการใช้สิ่งนั้น ก็เราจะมีความชัดเจนในจุดยืนของเราเนาะ เราไม่มองเรามองไม่เห็นประโยชน์ของการใช้อ่าพวกเห็ดบางชนิด แล้วก็การออกซัมโยคะใดๆก็แล้วแต่เราจะตื่นรู้แบบนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นกับว่าคุณ มันไม่ได้เป็นการตื่นรู้แบบถาวรอ่ะ มันเป็นการที่คุณอาจจะ รู้ถึงความล่องลอยของจิตในชั่วขณะหนึ่ง นึกออกไหม แต่ว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ถ้าคุณอยากจะให้เข้าถึง หรือว่ารู้จิตของตนเองจริงๆอ่ะ มันควรจะตื่นจากการที่คุณเข้าใจในจิตของตนในสภาวะสติ ที่ ครบถ้วนและมั่นคง ไม่ใช่การที่มีสภาวะจิตที่ ล่องลอยอะค่ะ เพราะว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย คุณควรจะมีสภาวะจิตที่มั่นคงอะไรแบบเนี้ย อ่า พอจะเข้าใจใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจก็ <laughs> คอมเมนต์ไว้นะคะ อ่า ฉะนั้นผู้อ่านเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นสายที่บอกว่า อ่า ใช้เหตุบางชนิดนะ หรือว่าเป็นการออกซัมโยคะใดๆก็แล้วแต่นี่คือผู้อ่านจะไม่ได้เป็นสายนั้นนะคะ ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ อ่า ผู้อ่านก็จะใช้ อ่า แบบการธรรมชาติเหล่านี้นะคะ การออกกำลังกาย การโยคะ การใช้พลังงานธรรมชาติรอบๆตัวของเรานะคะ ดินน้ำลมไฟธรรมชาติต่างๆ การใช้หินคริสตัล การใช้คริสตัลอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็พวกเครื่องหอมต่างๆ อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ใช้คลื่นเสียงในการทำสมาธินะคะ แล้วก็การออกกำลังกายแบบนี้นะ ซึ่ง การที่เราสามารถตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย โดย ใช้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ช่วยแบบเนี้ย มันจะช่วยสภาวะจิตของเราเนี่ย เขาเรียกว่าเข้าถึง สภาวะสมาธิเนี่ย ได้ได้ได้ง่ายมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ อย่างสมมุติว่าเวลาอย่างถ้าสมมติว่าคุณใช้วิธีการทำสมาธิแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งวิธีการทำสมาธิแบบผู้อ่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนั่งสมาธิแบบพุทธนะ ก็คือแต่ละคนก็จะมีวิธีนั่งสมาธิหรือทำสมาธิต่างกันไปใช่ไหมคะ ส่วนตัวเนี่ยไม่มีศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ทำก็คือเป็นวิธีที่ได้ผลกับตัวเองเนาะ ก็ผู้อ่านก็ มีคลิปสอนการทำสมาธิแบบผู้อ่านไว้ในบุ๊กมาร์กเช่นกันก็ลองไปหาดูแล้วกันนะคะ เป็นคลิปแรกนะ ที่ยังไม่ได้เปิดจักระนะคะ เป็นการทำสมาธิเพื่อตื่นรู้ก่อน หรือทำสมาธิเพื่อให้จิตของเราเนี่ยมั่นคงก่อนนะ ซึ่งผู้อ่านจะใช้วิธีการทำสมาธิเนี่ยควบคู่ไปกับการที่เราฟังคลื่นเสียงการทำสมาธิไปด้วยแบบนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็จะชอบฟังคลื่นเสียงที่ต่างกันไปใช่ไหมก็เลือกที่คุณชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้คลื่นเสียงนั้นในการนำเพื่อทำสมาธิแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ นอกจากเราถ้าเราไม่ชอบฟังคลื่นเสียงใดๆเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ การฟังเสียงอัตราการเต้นของหัวใจของคุณในการทำสมาธิ วิธีก็คือคุณถ้าคุณ ขออภัยค่ะ ถ้าคุณจะทำสมาธิใช่ไหม คุณก็ใส่หูฟังไว้สองข้างแบบนี้ค่ะ โดยไม่ต้องเปิดเพลงอะไรนะ แล้วคุณจะได้ยินเสียงสะท้อนของหัวใจของคุณที่กำลังเต้นเป็นจังหวะจังหวะเนี้ยค่ะ ก็ให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองเต้นเป็นจังหวะในการนำเข้าสู่สมาธิก็ได้เช่นกันนะ อันนี้คือจะเป็นวิธีของผู้อ่านนะคะ เมื่อคุณใช้ มันก็จะมีการใช้การทำสมาธิใช่ไหมคลื่นเสียง การฟังเสียงการเต้นของหัวใจ การทำโยคะแบบนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันก็คือจะทำให้เราเกิดสมาธิใช่ไหมหรือว่าการจดจ่ออยู่กับ จิตของตัวเองแบบนี้ค่ะ ให้รู้สภาวะจิตว่าตัวเราเนี่ยกำลังทำอะไรนั่นเองนะ ส่วนเรื่องของเครื่องหอม เครื่องหอมต่างๆ ไม้พาโลซันโต สนไวเซตใบไวเซตสนซีดาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นการช่วยเขาเรียกว่าสำหรับล้างพลังงานต่างๆในด้านจิตวิญญาณคนที่อยู่ในสายจิตวิญญาณเนี่ยก็จะทราบดีว่า เราจะต้องใช้พวกเครื่องหอมเหล่านี้เป็นเครื่องหอมที่เขาใช้กันมาตั้งแต่อดีตแล้วแบบนี้ค่ะเพื่อในการล้างพลังงานนั่นเองเนาะเพราะว่าสิ่งที่การเป็นการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นพลังงานแรงสั่นสะเทือนชนิดหนึ่งแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะต้องใช้เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนพลังงานธรรมชาติอะเพื่อล้างพลังงานลบๆออกไปแล้วก็เสริมสร้างพลังงานของธรรมชาติที่มันเป็นพลังงานที่ดีเนี่ยเข้ามาให้กับ พลังงานของเรานั่นเองนะคะเป็นการช่วยในการตื่นรู้ได้เช่นกันมันให้เหมือนกับให้เกิดความสงบในกลิ่นหอมนั้นน่ะจะช่วยทำให้เราสงบลงประมาณนี้นะ แล้วก็หินคริสตัลหินคริสตัลพวกนี้ก็คือพวกนี้มันเป็นของธรรมชาติใช่ไหมมันก็จะมีพลังงานในตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวกเขาเรียกว่า ขอไปค่ะส้อมเขาเรียกว่าส้อมสำหรับตีคลื่นเสียงแบบนี้ใช่ไหมก็เอามาใช้ได้เช่นกันเวลาเราทำสมาธิหรืออ่าต้องการการแบบอยู่กับจิตของตัวเองต้องการเข้าใจการตื่นรู้มากขึ้นหรือว่ามีสภาวะจิตที่มั่นคงอ่ะก็ใช้สามารถตีแบบนี้แบบนี้ค่ะเพื่อให้เรารู้สึกว่ามีความสงบแล้วก็ล้างพลังงานแล้วก็เพิ่มพลังงานได้เช่นกันนะซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้นะคะจะได้มาทำเป็นเขาเรียกว่าคลิปแยกของแต่ละอันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องการใช้คลื่นเสียงใช่ไหมการฟังการการเต้นของหัวใจในการทำสมาธินะคะแล้วก็มีพวกการใช้เครื่องหอม การใช้คริสตัลเสียงเสียงสั่นสะเทือนของคริสตัลแล้วก็จะมีการโยคะใช่ไหมโยคะก็ก็โยคะเลยนะคะทุกคนก็อาจจะทำไปเรียนโยคะหรือทำเล็กๆน้อยๆตามที่คุณแบบถนัดหรือว่าคุณสะดวกแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็การออกกำลังกายสำคัญมากคือต้องออกกำลังกายแบบให้ได้เกือบพยายามออกพยายามออกให้ได้เกือบทุกวันนะหรือตามที่คุณสะดวก แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบหักโหมค่ะอย่างน้อยขอให้คุณได้ขยับร่างกายในทุกวันหรือในทุกเช้านั่นเองนะ ขยับร่างกายเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มพลัง ร่างกายของเราจิตวิญญาณของเราเนี่ยให้มันมีความกระปรี้กระเป๋าอยู่เสมอเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้พลังงานจิตวิญญาณของเราเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นร่างกายมีการตื่นตัวมากขึ้นเพราะการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยนอกจากเป็นสภาวะจิตของเราแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสภาวะร่างกายของเราทั้งหมดค่ะฉะนั้นอ่าเราก็ต้องมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยแล้วก็มันจะส่งผลให้ด้านจิตใจของเราด้วยจิตแข็งแรงกายแข็งแรงกายแข็งแรงจิตแข็งแรงควบคู่กันไปแบบนี้ค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วโยคะแล้วสิ่งที่ช่วยเสริมอีกก็คืออ่าการรับประทานอาหารนั่นเองนะก็คือพยายามดื่มน้ำที่สะอาดให้เป็นจำนวนเพียงพอในแต่ละวันนะคะเพราะว่าน้ำสะอาดเนี่ยมันจะสามารถช่วยเขาเรียกว่า ชะล้าง ชะล้างร่างกายให้มันเขาเรียกว่ามีความสดชื่นอยู่เสมอแบบนี้ใช่ไหมช่วยการหมุนเวียนของโลหิตแบบนี้น้ำเหลืองโลหิตอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยค่ะมันก็จะมีความสัมพันธ์ฉะนั้นดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อร่างกายนะน้ำเปล่านะคะไม่ใช่ชากาแฟก็ดื่มได้ปกติแหละแต่คุณก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอด้วยอาหารการกินก็กินตามที่คุณชอบค่ะแต่ก็กินให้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 พอแค่รู้สึกว่าร่างกายพอเพียงแบบนี้ค่ะอาหารก็สำคัญเช่นกันเนาะแล้วก็นอกจากอาหาร แล้วก็จะมีการเข้าถึงธรรมชาตินะคะ การเดินเล่นในธรรมชาติ การอยู่กับธรรมชาติเยอะๆ ต้นไม้ใบหญ้า สายลมแสงแดด แสงดาวอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะมีการทำ sun glassing ทำการ grounding เนี่ย ก็เดี๋ยวจะพูดใน อี พี ต่อไปนั่นเองนะ อี พี นี้ก็ อี พี สอง ก็คร่าวๆนะคะ เพราะคลิปมันจะลงได้แค่ สิบ นาทีนะ ใครอยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษ อยากให้ทำคลิปเรื่องไหนแยกมาเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ แล้วก็เดี๋ยว มาเจอกันอีกทีใน อี พี ที่สามนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ฟังกันเพลินๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ